สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำเป็นแอปที่ถอนเข้า True Money Wallet ได้ ใครอยากได้ Wallet ฟรีๆ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แอปนี้เป็นแอปทำแบบสอบถามนะคะ พอดีเพิ่งเห็นมีคนเอามารีวิวก็เลยเอามาแนะนำต่อ เป็นแอปที่การแลกของรางวัลของแอปนี้อย่างที่บอกนะคะว่าสามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้ หรือ เราอยากจะแลกของรางวัลอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นแอปมาใหม่นะคะ ย้ำนะว่าเป็นแอปมาใหม่ เห็นว่ามันทำง่ายแล้วก็การถอนขั้นต่ำมัน 50 บาทก็เลยเอามาแนะนำให้ได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ใครซีเรียส ว่าจะต้องทำเว็บหรือทำแอปที่มันได้เงินจริงๆ ก็ปล่อยผ่านไป เดี๋ยวรอการอัปเดตละกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ แต่ถ้าใคร ก็ลองดูได้ไม่เสียหาย ก็แค่ทำแบบสอบถามเองก็ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูวิธีการสมัครกันก่อนนะว่าแอปนี้เขาสมัครกันยังไง ShareParty อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นการทำแบบสอบถาม พอเรากดที่ลิงก์เสร็จให้เรากดติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิด พอเรากดเปิดเสร็จเขาก็จะขึ้นรายละเอียดแบบนี้มาให้นะ เราก็กดที่คำว่าข้ามด้านล่างตรงนี้ นี่เราก็กดข้ามไปเรื่อยๆ พอเรากดข้ามเสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ในขั้นตอนต่อไปให้เรากดตรงนี้ เมนูรูปคนที่เขียนว่าฉันด้านล่างขวามือ พอเรากดเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดที่คำว่าลงทะเบียนนี่นะ ให้เรากดที่ลงทะเบียนตรงนี้ พอเรากดที่ลงทะเบียนเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าการลงทะเบียนของเราให้ ช่องแรกตรงนี้ให้ใส่อีเมลนี่นะอีเมล นะเอาใหม่ ช่องแรกตรงนี้ ให้ใส่อีเมล เบอร์มือถือ ตั้งรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน ส่วนรหัสคำเชิญหรือโค้ดแนะนำเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างๆนะคะ เราก็เอารหัสที่ได้มาใส่ตรงนี้ นี่นะ หลังจากนั้นให้เรามาติ๊กตรงช่องน้อยๆตรงนี้นี่พอเรากรอกทุกอย่างครบ ตรงนี้มันจะขึ้นสีเข้มนะนี่ด้านล่างตรงนี้จะขึ้นสีเข้ม เราก็กดถัดไปได้เลย พอเรากดที่ถัดไปเสร็จเขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ หน้านี้นั่นก็คือการใส่รหัส OTP เดี๋ยวระบบจะส่งรหัส OTP ไปให้เราตามเบอร์ที่เรากรอกนะคะ เราก็เอารหัสมาใส่ตรงนี้ นี่มีกี่ตัวเราก็ใส่ให้มันครบนะ พอเรากรอกรหัส OTP เสร็จให้เรากดที่คำว่าถัดไปด้านล่างตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ถัดไปเสร็จ เดี๋ยวระบบเขาก็จะพามาในหน้านี้ ซึ่งในหน้านี้คือหน้าตาของแอปนะคะ ก่อนอื่นให้เรามาตรงรูปคนที่เขียนว่าฉันตรงนี้ นี่ ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรามาใส่โปรไฟล์ นี่โปรไฟล์ของเรา โปรไฟล์ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เป็นการสอบถามเล็กๆน้อยๆ ยังไงก็ลองไปทำดูนะ ลองไปตอบดูนะ เพราะว่าถ้าเราไม่กรอกโปรไฟล์หรือเราไม่กรอกแบบข้อมูลส่วนตัวเราไม่สามารถที่จะทำแบบสอบถามได้นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นประวัติการทำคะแนนหรือประวัติรับคะแนนสะสม เมื่อวานเนี้ย ทำแบบสอบถามไปก็ได้คะแนนค่อนข้างดีนะ55 70 60 จะอยู่แบบนี้ก็ลองดูได้นะคะสำหรับคนที่ เป็นคนที่ไม่ถนัดการเชิญเพื่อนก็ได้นะ เพราะว่าการแลกของรางวัลของเขาอ่ะจะใช้เขาใช้อะไรใช้เหรียญหรือใช้ไอตัวสัญลักษณ์ของเขาอ่ะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,500 คะแนนแลกอยู่ที่ 50 บาท ก็ได้อยู่นะคะ ยังไงก็ลองดูละกัน ส่วนการทำแบบสอบถามก็คือให้เรามาตรงนี้นะ ตรงที่เขาเขียนว่า mission ใน mission ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการทำคะแนนหรือการทำแบบสอบถาม แบบสอบถามเขาจะบอกเลยนะคะว่าเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ ประมาณนี้แบบสอบถามทำไม่นานทำอย่างมากก็คือ 3 นาที 1 นาที 2 นาที 3 นาที เราก็จะได้รับคะแนนตามนี้ อันนี้ก็ลองดูได้ เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งทำไป 4-5 อันก็โอเคอยู่ แต่ว่าหลังจากนี้ไม่แน่ใจแล้วนะคะ ว่าแบบสอบถามเขาเป็นยังไง อย่างที่บอกนะคะว่า มาใหม่แล้วก็ เอามาแนะนำให้ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะ แต่ถ้าใครซีเรียสอย่างที่บอกว่า ก็รอการอัปเดตละกัน เดี๋ยวจะทำแล้วแล้วก็เอามาอัปเดตให้ว่าการแลกของรางวัลมันเป็นยังไง แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ลองสมัครได้ การสมัครไม่ยุ่งยากนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำหรืออยากจะแนะนำเพื่อน เมนูแนะนำอยู่ตรงนี้นะ ในหน้าแรกนี่เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ การแนะนำเพื่อนจะมีคะแนนอยู่ที่คนละ 180 คะแนน อันนี้คือรายละเอียดที่เขาบอกมาจะเป็นแบบนี้ เราก็กดที่เชิญ ไม่ใช่เชิญวะ ชวนเพื่อนเลย เสร็จแล้วก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ ส่วนตรงนี้คือโค้ดของเรา นี่โค้ดของเรา อย่างที่บอกนะคะว่าเดี๋ยวจะแปะโค้ดไว้ให้ข้างๆ โค้ดที่แนะนำวันนี้ก็คือ AFMT0109594 ฝากอีกรอบนึงนะคะ AFMT0109594 ใครใส่ให้ก็ขอบคุณ ใครไม่สะดวกใส่ให้อันนี้ก็ไม่ว่ากันประมาณนี้แล้วกันนะคะ อาจจะยาวนิดนึงเพราะว่า อันนี้จะบอกรายละเอียดหรือบอกเมนูค่อนข้างที่จะครบนะ ถ้ามันมีอันไหน ขาดตกไปก็สามารถเข้ามาดูเองได้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะสำหรับแอปนี้ยังไงก็ลองดูได้สำหรับคนชอบ แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะ ยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแนะนำแอปใหม่ที่สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้ หรือสามารถแลกของรางวัลอย่างอื่นได้ก็หมดแล้ว อย่าลืมนะคะ ใครชอบกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ